สวัสดีครับผมเซลแขก Honda BigWing Ubon นะครับวันนี้เรามาอยู่กับในส่วนของตัวโมเดลนะครับผม Rebel ห้าร้อย Series นะครับซึ่งทาง Honda BigWing Ubon ของเรามีรถทั้ง สาม รุ่น สาม โมเดลเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัว Standard Rebel Bobber หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพู่กันนะครับผม ที เอช Type ของเราก็มีพร้อมรับทั้ง สาม รุ่น สาม โมเดลกันเลยนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับส่วนลด voucher นะครับสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมรุ่นไหนส่วนลดเท่าไหร่ยังไงมั่งเดี๋ยวผมจะ แนะนำให้ดูนะครับผมในส่วนของตัวทั้งสามรุ่นสามโมเดลเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นมีส่วนลดเท่าไหร่ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับผม มาดูสำหรับตัวโมเดลรุ่นแรกเลยนะครับสำหรับตัว Rebel ห้าร้อย Standard นะครับซึ่งของทาง BigWing Ubon ของเราก็มีพร้อมรับหนึ่งคันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัว Standard นะครับผมราคาตัวรถอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้จะได้ส่วนลดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าดาวอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะรับรถอยู่ที่ แปดพันหกร้อย บาทนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม บาท หกสิบ งวดนะครับสำหรับตัว Standard ของเรา ในส่วนของตัวถัดมาครับเป็นในส่วนของตัว Rebel Bobber นะครับผมตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนลด voucher อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายรับรถอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ผ่อนอยู่เพียงเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาท หกสิบ งวดเช่นเดียวกัน นะครับตัวนี้จะมีอุปกรณ์แต่งให้นะครับผมเป็นแฮนด์ตรงนะครับแล้วก็ได้โม่งหน้านะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของตัว Rebel พู่กันนะครับ ตัวนี้มาในส่วนของตัวอุปกรณ์แต่งเบาะตอนเดียวนะครับตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกับส่วนลดพิเศษ gift voucher อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายรับรถเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบ งวดนะครับผม นี่พร้อมรับทั้งสามรุ่นสามโมเดลเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรีบติดต่อด่วนเข้ามาเลยนะครับอยู่ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม นะครับ ท่านใดสนใจต้องรีบนะครับผมของผมมีอยู่แค่สามคันนะครับรุ่นละคันนะครับผม สายวินเทจไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าวินเทจคลาสสิกนะครับไม่ควรพลาด ครับลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม นะครับผมโชว์รูม Honda BigWing Ubon ของเรานะครับมีพร้อมรับทั้งสามรุ่นสามโมเดลกันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับผมอย่าช้านะครับผมมีแค่รุ่นละคันรุ่นละโมเดลเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับผมรุ่นโมเดลอื่นๆก็ยังสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะครับยินดีให้บริการนะครับ Honda BigWing Ubon